10 ร้านอาหาร Delivery ส่งถึงที่ในม.รังสิต ร้านแรกที่เราจะแนะนำก็คือ ร้าน Bellinee's Bake and Brew เป็นร้านกาแฟที่มีเบเกอรี่อบกันสดๆ ใหม่ๆ ไว้ให้บริการ ใครที่เป็นสายเบเกอรี่ห้ามพลาด Mr. Kim Korean Restaurant เมนูของร้านจะเน้นอาหารเกาหลี เช่น ไก่เกาหลี รามยอน ใครที่ชอบอาหารเกาหลี แนะนำร้านนี้เลย ร้าน Chahom มีเมนูหลากหลาย เช่น โกโก้ นมสด ชา ที่สำคัญจุดเด่นของร้าน Chahom คือการนำผลไม้สดๆ มาปั่นให้ได้รับความสดกันไปเต็มๆ ร้านนายโก๋ขนมหวาน ร้านนี้จะเน้นของทอด ลูกชิ้นทอด ไก่ทอด เกี๊ยวทอด นอกจากของทอดก็มีขนมใส่ไส้ ข้าวเหนียวสังขยา ใครที่สนใจก็อย่าลืมสั่งกันนะ ร้านลูกชิ้นย่างและยำรสเด็ด เมนูของร้านนี้ที่อยากแนะนำคือลูกชิ้นย่างร้อนๆ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด หรือใครอยากทานแซ่บๆ ร้านนี้ก็มียำรสแซ่บอีกด้วยนะ ร้านผลไม้ยำมะม่วง ร้านนี้สำหรับคนรักสุขภาพ ใครอยากทานผลไม้สดๆ ต้องร้านนี้เลย หรือใครชอบแซ่บๆ ร้านนี้ก็มียำมะม่วงที่สามารถเลือกความเผ็ดได้ตามใจ ร้าน คอฟฟี่เอฟ ร้านนี้มีทั้งกาแฟสดและเมนูเครื่องดื่ม ส่วนของหวานก็มีขนมปังปิ้ง ที่สำคัญมีเครปทั้งไส้หวานไส้เค็มให้เราได้เลือกด้วย ร้าน Monkey Cafe ร้านกาแฟที่สร้างสรรค์เมนูหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูร้อนเมนูเย็น เมนูปั่น เมนูที่อยากแนะนำคือชาเขียวลาวา เป็นการผสมกันอย่างลงตัวระหว่างชาเขียวกับโกโก้ ร้าน meals เป็นร้านอาหารที่จะปรับเปลี่ยนเมนูทุกวัน เมนูหลักๆของร้านคือมันบด chicken ball สลัดผักสดๆ โดยจะมีเบอร์เกอร์ให้เราได้ทานกันทุกวันพุธ สามารถติดตามเมนูของร้านในแต่ละวันได้ทาง Instagram ร้าน Tawan จำหน่ายเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์จากนักศึกษาและอาจารย์คณะเทคโนโลยีอาหารมหาวิทยาลัยรังสิต ร้านนี้มีเมนู signature ก็คือโกโก้ Tawan ซันซูพริโม บุญนำดีไลท์ นอกจากนี้ทางร้านยังมีขนมขบเคี้ยวให้ได้ทานกันอีกด้วย ไม่ว่าจะของทอด ของเพื่อสุขภาพ เครื่องดื่ม ผลไม้ หรือเบเกอรี่ ใครชอบสไตล์ไหน เมนูไหน ถ้าถูกใจกดสั่งกันได้เลย